วันนี้หมอจะมาพูดถึงเคสของคุณรักชิลีนะคะ Beauty Blogger ที่หลายๆคนน่าจะติดตามกันอยู่ โดยคุณรักได้เข้ามาที่ ที ดี เอช ของเรานะคะ ด้วยปัญหาใบหน้าสองข้างไม่เท่ากัน ยิ้มไม่มั่นใจ จริงๆแล้วเคสของคุณรักนะคะ ไม่ได้มีความยากในการเรียงฟันสักเท่าไหร่ แต่เนื่องด้วยคุณรักเนี่ยมาด้วยเรื่องใบหน้าสองข้างไม่เท่ากันเนาะคือมีส่วนของกระดูกมาเกี่ยวข้อง แต่ในการวางแผนการรักษาเราไม่มีการผ่าตัดมาร่วมด้วย ใช้เพียงการจัดฟันใส Invisalign อย่างเดียว ซึ่งระหว่างจัดก็แทบจะมองไม่เห็นเลยว่าจัดอยู่ด้วยเนาะ แต่ทีเนี้ยก็ต้องเป็นการรักษาแบบ compensate คือหมอแก้ไขที่ฟัน แต่ช่วยให้หน้าดูเท่ากันมากขึ้น ดู balance กันมากขึ้น ทำให้เวลาคุณรักยิ้มมาแล้วมีความมั่นใจมากขึ้น